โรงเรียนบ้านสแกงาม ยินดีต้อนรับ คณะทำงานติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายเงินอุดหนุน โรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสแกงาม ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน สามสิบสาม ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยมีนายอารักษ์โพธิบัตรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสแกงาม
โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีแบบบูรณาการการเรียนรู้ งบประมาณที่ได้รับจัดสรร จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โรงเรียนบ้านสะแกงามร่วมสมทบ จำนวน สี่พันแปดร้อยสิบ บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้น จำนวน สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท
การนำจออัจฉริยะไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านสแกงาม มีการจัดชั่วโมงสอนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันใช้ห้องจออัจฉริยะ เพื่อให้คุณครูที่สอนในแต่ละวิชา ได้ใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย ทันสมัยเทคโนโลยี นักเรียนทุกระดับชั้นได้มีส่วนร่วมในการใช้สื่อจออัจฉริยะ สนใจในการเรียนมากขึ้น
Crayon คืออะไรคะ สีอะไรลูก สีเทียน ให้ครูนับให้ไหมเดี๋ยวนินิดาเดี๋ยวมันสูงใช่ไหมนิดาข้างล่างนะ เดี๋ยวครูเต้ยข้างบนนิดาเอาสีอะไรคะ สีแดง อ่ะสีแดง โอ้อันนี้สีแดง one ช่วยกันนับค่ะ นับนี่นั่งลง one two three four five six seven eight nine ten eleven.
กลุ่มเป้าหมายนักเรียนโรงเรียนบ้านสแกงาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน ได้มีส่วนร่วมในการใช้สื่อจออัจฉริยะในการเรียนรู้ ผลลัพธ์ความพึงพอใจที่เกิดขึ้นกับนักเรียนโรงเรียนชุมชน เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงโลกของการเรียนรู้ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และที่นี่การเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยจออัจฉริยะที่จะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้เรียนทุกคนวันนี้เราจะมาฟังความรู้สึกของนักเรียนกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูมีคำถามมาถามพวกเราทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานห้องสื่อจออัจฉริยะนะคะสำหรับคำถามแรกค่ะ พอมีจออัจฉริยะนะคะ เข้ามาในห้องเรียนครั้งแรกนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ ตอนแรกเห็นแล้วรู้สึกตื่นเต้นมาก จากที่เคยเห็นแต่กระดาน พอมาเจอจอใหญ่ๆแบบนี้ รู้สึกทำให้ดูทันสมัย และรู้สึกอยากเรียนมากขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกว่าห้องเรียนดูสนุกมากขึ้นครับ ปกติเวลาเรียนไปก็มีง่วงบ้าง แต่พอมีจอให้ดู มีระบบสัมผัส มีอะไรให้ทำเยอะแยะ มันทำให้ผมตื่นตัวตลอดเวลาครับ
ค่ะขอบคุณนักเรียนนะคะสำหรับคำถามถัดไปค่ะ แล้วจออัจฉริยะนะคะ ช่วยให้เราเข้าใจบทเรียนที่ยากๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ อย่างเช่น วิชาคณิตศาสตร์ การมองภาพสามมิติ คุณครูสามารถหมุนภาพสามมิติให้เห็นได้ทุกมุมมอง ทำให้เห็นชัดกว่าโรงเรียนหนังสือเยอะเลยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากกระดานสู่จออัจฉริยะ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป แต่คือประตูสู่โอกาส และการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด ที่กำลังสร้างอนาคตของพวกเราทุกคน ปัญหาอุปสรรคเนื่องด้วยจออัจฉริยะที่โรงเรียนบ้านสะแกงามได้รับจัดสรรมีเพียงหนึ่งเครื่องเท่านั้น ทำให้นักเรียนทุกชั้นได้เรียนจากจออัจฉริยะได้ไม่เต็มที่